บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณคุณได้ หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อยู่ยี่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  อยู่ยี่อยู่ยี่อยู่ยี่
เอาเอาอ้ายอ้ายอย่าเผาเข้ามาเขาสิมาเว้าเรื่องอันนี้
อยู่ยี่อะไรอะไรเอ้าเอ้า อะไรนี่ เอ้าอะไร
นะ
เดี๋ยว
เอ้าตูตา
คือทุกทุกครั้งที่เรา
อ่า
มีของมีอะไรที่เราเอาไปเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นตุ๊กตา
โอ้ อืมแต่พวกนี้แปลก
อืม
แต่รอบนี้มีตุ๊กตาผมผมผมนึกถึงอะไรรู้ไหมผม
ใช่
อ๋อนี่
นึกถึงดวงตาของเด็กๆที่ได้เห็น
อืม
เดี๋ยวโอ้โอ้แค่แค่มองปลาเนี่ย
ผมเอามาไม่ได้มาไม่เกี่ยว
เดี๋ยวไทย
แต่แล้ว
กับปลา
นี่ เอฟ ซี ตุ๊กตากี่
เออ
อ่ะเดี๋ยว
โอ้
กี่ตัวนี่
ผมจะบอกว่าอันไหนเป็นของใครยังไง
โอ้โอ้
เอามีมีมีระบุด้วยบอก
อันนี้คือเมื่อเช้ามีคุณแม่
โอ้ของที่
เพิ่นขับรถมาส่งให้ค่อยเลยถึงบ้านเลย
สมทบไปลาว เหรอ
เนี่ยสอง
อ๋อ
แม่อะไร
ห่อใหญ่นี่ใส่ท้ายรถ
อืม
แม่ปายุ
แม่ประยุ
ที่แกเป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงนั่นนะ
อ๋ออยู่อ่างเราเนี่ย
อ๋ออยู่อ่างแล้วนี่นะ
อ่า แกได้ยินข่าว
อืม
แกก็เลยเอามาให้ถึงนี่เลย
โอ
โอ้
เมื่อเช้า
้
นะ
แล้วอันนี้คือ ของน้องสาวค่อย
ที่เจ้าขี่รถสามล้อไปรับมานะ
อ่า เราเอามาจากกรุงเทพ
ที่เอาเอามาจากกรุงเทพ้นั่งรถ
โอ
อ่านี้
ทัวร์
นั่งรถทัวร์มาอันนี้ละ
โอ้โห
นั่งรถทัวร์เอาของเสื้อผ้า
อ่า
เออ
แล้วผมผมผมเห็นในคลิปคุณนะ
อ่า อ่า
เสื้อผ้าวัยรุ่นสวย
โอ้
อ่า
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 เออ
ส่วนตุ๊กตา
เออนี่นี่มา
อ่า
ตุ๊กตานี้
แปลกใหม่แปลกแปลก
ตุ๊กตาสองถุงใหญ่เลยเหรอ
เป็นของ ลูกๆผมเองแล้วก็
โอ
อ๋อเหรอเอ้อ
ของน้อง เขาเก็บไว้
เออ
โอ้อันนี้เป็นของลูกๆของคุณ
แมน
โอ้โห
ของเด็กๆ สมัยเด็กๆเขาก็เก็บไว้เก็บไว้ทีนี้ก็เลย
อืม
คือ
ว่า เรานึกขึ้นได้ว่าอุ้ยทางนู้น
ไม่ค่อยมีนะตุ๊กตา
เด็กเยอะแล้วก็วิตุ๊กตาไม่มีเลยมีแต่เสื้อผ้า
ไม่มีไม่มีเขา เขาไม่มีตุ๊กตา
เออแล้ว
ปัญหาเกิด
เออ
อืม
รู้ไหม
เรื่อง
มันจะเกิดยังไง
เรื่อง
ยังไง
เด็กที่โน่นเยอะมากแล้ว
ไม่พอ
อืม
ตุ๊กตาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่ต้องการของเด็กๆเกือบทุกคน
อืม ใช่ถูกต้องเลย
โอ้แล้วทำไงล่ะบัดทีนี้
แล้วจะมีเนี่ยถึงอ่ะอย่างน้อยๆหมู่บ้านหนึ่งอ่ะเด็กไม่ต่ำกว่าสามสิบอ่ะ
เยอะมาก
เท่าที่เราไปอ่ะ
อืม
โอ้ต้อง
และตุ๊กตานั่นเป็นสิ่งที่แย่งกันแน่นอน
แย่งกันแน่นอน
<laughs> แล้วก็บอก เอฟ ซี ใครมีก็ช่วยสมทบมาหน่อยนะ
เอาอย่างนี้
จับฉลาก
เออแล้วก็ประกาศเลย
ผมว่า
ให้เด็กๆจับฉลาก
ไม่เรา
เรา
บ่
หาเพิ่ม
หรือว่าหาเพิ่ม
เออหาเพิ่มเลย
ถ้าจะเลือกให้เราก็อืมเนาะจริงเนาะ
ไม่ถ้าถ้าเกิดมีเท่านี้จริงๆจำเป็นต้องจับฉลาก
เออเออโอเคโอเคได้อยู่
สมมุติเราไปรอบหน้าเราจับฉลากเอา
อืม
อ่า
เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
อ่า
อืม
เขียนเบอร์ใส่ตรงนี้เขียนเขียนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเราเราทำไปสัก
คือ อืม
อ่ะเรานับดูเด็กๆมีมีกี่คนแล้วก็
อืม
โอ้
ทำฉลากเท่ากับจำนวนเด็ก
อืม
แล้วก็ใส่ ไอ้ตัวเนี้ยเท่าจำนวนที่มันมีก็พอ
อืม โอ้ดีเลย
เออ
จะได้ไม่
ถ้าเราทำฉลากเยอะกว่าจำนวนเด็ก
อืม
หรือมันจะเป็นยากการลำบากเกินไปไหมเดี๋ยวเป่ายิ่ง
มันเสียเวลามันนั่น
มันมันมันเออ
ฉุบเอาไหม
แหละ
มันอืม เดี๋ยวรูปแบบการแจกเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
เรา เออ
เพราะว่าเนาะ
แต่เราก็
มันอาจจะมีมาเพิ่มนะถึงวันนั้นนะวันที่เราจะไปนะ
แต่ผมผมเชื่อว่า นี่คือของแปลกแน่ๆสำหรับเด็กตรงตรงตรงเราอ่ะเขาเขาว่าว่าแปลกแน่ๆเลย
ใช่
เนาะ
ผมเห็น
เออ
เด็กๆอ่ากับตรงกับตันเขาเอาออกมาเล่นแล้วเมื่อวานก็บอก
เออ
ก็เลยให้กัปตันเอาเลือกไว้ว่าหนูอยากเอาอันไหน
เออ
คู่กัปตันกับหลานเนาะก็บอกว่า เอาเขาก็เลือกไว้สักสี่ห้าตัว
อืม
อืม
ของเขาที่แบบเป็นความทรงจำของเขาความทรงจำอ่ะนะ
เขารัก
อืม
อืม
แล้วที่เหลือก็อ่ะอันไหนที่เราพอแบ่งคนอื่นได้ ผมก็บอกว่าให้เอามาแบ่งเลยนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็เก็บไว้ในห้องเก็บของ
เออเออ
เก็บใส่ถุงไว้ไม่ได้ไปเล่นเลย
เออก็ดีกว่าเนาะ
อืม
เออก็เออก็ดีกว่าไง
ให้ เออดีกว่าเดี๋ยวมันก็นูนูเกะ
ผมก็เลยเอาออกมาให้เขา
อืม
แกะขาดเปล่าๆนะครับผม
เออ มันยังเป็นประโยชน์ไง
โอเคเนาะ
เออ
นี่ของใครเนี่ยนี่นี่
อันนี้ของประยุสองถุงนี่แกขับมอเตอร์ไซค์
อ๋อเหรอ
เกษ
มาส่งให้ผม
อ๋อ
เกษตรอ่าสวนเกษตรพอเพียงที่ผม
เมื่อเช้า ใช่
โอ้
เคยไปรีวิวใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
ใช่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 
ที่ผมเคยไปรีวิวอยู่ตรงอ่าง
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
ตรงบนอ่าง
ถูก
เขื่อนเรานี่
ใกล้ใกล้ใกล้ๆเรานี่เอง
ถูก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 
ส่วนอันนี้เป็นของน้องสาวคุณที่แบกมาจากกรุงเทพ
โอ้ มาแต่กรุงเทพ โอ้โหสุดยอด
อ่า
ส่วนอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาที่คุณ
เอฟซี
อืม
อ่าของลูก
อ่า
นะ
อ่า ของเด็กๆสมัยลูกๆเก็บไว้
แต่ปัญหาคือเขาจะแย่งกันตัวนี้
นี่
อ่า
อืม
ชม
เด็กๆจะชอบ
ชมตุ๊กตาก่อนนะ
อืม
ผมอยากได้เหมือนกันนี่
เออตายแล้ว
มองไก่ผมกันเปล่า น่าจะเลยเอ้ยหน้าตาเหมือนกับผีนี่บอกถ้าตุ๊กตา
เออน่ารักจังเลย
อ่ะเดี๋ยวแล้วแล้วมีอะไรอีก
โอเค
นี่เดี๋ยว อันนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะไปเก็บไว้ที่บ้านคุณใช่ไหม
เนี่ย อันนี้ปลาไม่ได้มองกันเปล่าเนี่ย
ฮะเดี๋ยวเอาไปต้มนี่ <laughs> ของเรา
เนี่ย
อันนี้ผมเอามาให้ต้ม
นี่มันจะเอาไปลาวหรือเปล่า
ไม่ต้ม
โอ้ยแต่ได้สิ
แล้วแล้วยังไง
เนี่ยไปเอาผ้ากับเมื่อคืนผมมาบ้านปายแกบอกว่าแกมีเสื้อผ้าตรงนี้
เดี๋ยวอยู่ใกล้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราขับสามล้อไปเอากับแกแล้ว
โอเค
ไปไป
เอาไปไว้ที่บ้านคุณทีเดียว
ไป
แกอยู่เปล่าล่ะ
เลยไป ไม่รู้
อยู่เหรอ
เอายุบอกเอางั้นเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวฝนที่ตกไป
ไป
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 เราจะไปเอาเสื้อผ้ากับคุณยายอาย เอฟ ซี อยู่ใกล้บ้านนี้เองนะครับผม รวมๆกันไปครับพี่น้องนะครับ น้องคุณหลานผมก็ไถนารับจ้างไถนา เอฟ ซี โป้โป้โป้อะไร จะโป้ เจ๋วเจ๋ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ถึงมิดแล้วว่ะเฮ้ย โหดเนี่ยว่ะ โอ้ โอ้มาถึงใน เอฟ ซี โอ้ไอไอ ลุลุยไอไอ
ไงมาหอดเลย
โอ้เสื้อผ้าเต็มเลยหนุ่ย
ไหน
น่ะ ถุงใหญ่นะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างนี้ไม่มีอะไรฝากฝากป่ะ
สวัสดีครับ
จะมี
ครับ
เราเราดูหน้าคนใจบุญหน่อย
จะมียังวะเจ้าเลย
เอา
นี่ นี่จริง
ราศีจับนะท่านผู้ชม
เพื่อนเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้บอกข่อยเมื่อคืนนี่เขาก็รีบมาเลย
อันนี้คือเจ้าของเสื้อผ้านะเอฟ ซี
ปลาอาย
อ่ะ
เฮ้
เราเราพูดพูดอะไรเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรก็ได้
นี่ ก็เป็น
นี่โอ
คือแก้เอาให้หลายครั้งนะ
รู้สึกว่าเป็นรอบที่สามหรือเปล่า
สอง
รอบที่สาม
นี่
รอบที่สามเนาะ
บอกไปจะเทือเออ
นะครับ
โอ้
แร่ไปจะเทือ
โอ้
จะสาม
คือ
สามเทือแล้วหัน
นะครับผม
สาม
ดูนะเอฟ
ยังมียังมียอดจะนอนในสองถุง
ซี
โอ้
อยู่ปูนกระทอง
มีอีก
ไม่
โอ้โห เอฟ ซี
เอาโทรมาให้
นะ
อืม
เออเมื่อวานนี้ก็จะบอก
นะครับผม
อันนี้
ครับ
อยู่คนทอง
ฝากไปให้เด็กๆที่ลาว
เออ
อืม
มีเสื้อผ้าเด็กหรือว่าของผู้ใหญ่
มีดิ
เสื้อผ้าเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มี
ด้วยบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแยกก่อน มาว่างเราแยกกันก่อน
ใช่ใช่
อันนี้จะพูดว่ามีระบาอยู่หันมี
อันนี้เด็กนี่
อืมมีเด็กมีเด็กโอ
อยู่หัน
โอ้โหโอ้
้นี่เด็ก
นี่เด้
อย่างนี้เลย
อุ้ย
นี่เด็กเยอะนะขนาดนี้เนาะ
ของเด็ก
อืม
เออ
โอ้โหดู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 ของใหม่เลย
เออ
เอฟ ซี
โอ้
อันนี้นี่โตยังไงนี่
สวยสวย สวยสวยสวย
เจ้าของเจ้าของเจ้าของเสื้อผ้าเจ้าของ
เออ เออ เออ
อันนี้เหรอ
เสื้อผ้า
อ๋อนี่บ่
ของเสื้อผ้า
นี่เจ้าของเสื้อผ้า
ใส่ใส่ไม่ได้แล้ว
ใส่ไม่ได้แล้ว
เอา
นะครับผม
โตแล้ว
ยังไงก็ขอบคุณเนาะ
ก็ โอ้ขอบคุณนะครับผม
ขอบขอบคุณหลายๆ
สาธุด้วย
ครับผม
นะครับที่แบ่งปันกันนะผมผมก็ขออนุญาต
ได้บุญได้บุญเนาะ คุณยายนี่จะขอจะขอขอขอปลา
ครับ นำมอบให้กับคนที่เขา
พูดมาแซงคลิปปลาดุกในของเขานะไม่เอา
นะครับผม
ขออนุญาต
นี่กันเขานะ
นี่
เมื่อคืนนี้กับแกเมื่อคืนคือกว่ามาป้อยคุยว่าได้ได้คลิปนึง
เออ เออ
จิเมะเปะเมะจูจิกเซนกว่าไปกว่าแซกเสียไปอ่อนกว่ากว่าโลนทุกวันนะคะ
ตอนนี้ เราถึงเรื่องไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ พี่ได้สมัครโจคุณทองไง
เออ
ฮะ
จะเอาเมื่อ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเอามาบ้านไปเอา
ที่โพนทองบอก
เออ
เยอะป่ะ
เอ่อมันมันเยอะไหม
ไปเอานี่เลยอ่ะ
ยังยังไม่ยัง
เยอะสองถุง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองถุง
นัดเพื่อนก่อนก็ได้อยู่นี่
เออ
เรา
อันนี้นี่มัน
ว่างๆเราก็ขี่รถไปเอาก็ได้
เออ เออ เราแยกเรามาเราจะแยกของมันแยกก่อนตอนนั้นมันสะอาดเราซักก่อนเคลียร์สะอาดสะอาดก่อน
คือเบื้องต้น
โอ้ยให้ให้แม่เลยท้อเสื้อผ้าก็แม่ก็บ่ม
มอบโอีกาสให้แม่ก่อนเลยอันดับแรกแกะถุงเลยแม่
เออ แม่เอาเอาเนี่ยเอาเอาถุงเอาเอาเอาเสื้อตัวนี้ป่ะ
ให้ให้คุณยายแกะถุงก่อนเลย
ยายก็บ่มียายก็จังได้
ให้คุณยาย
คุณยายคุณยายคุณยายคนนี้เอาแล้วเอาไปแล้ว เลือกแล้วแกเลือกแล้ว
เออมองกะได้เราได้หมดแหละเขามาให้เราเนาะมาให้
ใน ห้องน้ำก็ยังมาเอาไปปะตะเอาก่อน
นี่เอฟซีเราอาจจะได้ไปมอบห้องน้ำให้ให้แกอีก
แต่เลยเอฟซี
ไปโลดห้องน้ำ
เราต้องไปสำรวจแล้วล่ะว่างๆ
จะดูนะ
ไปทำให้ยายในท้อห้องน้ำในคอร้องท้อ
เออเลือ ไม่ไม่แต่
ต้องพูดใจบุญนะเด็กประมาณ
แกแกรวยแกรวยแกรวย
โมต้องพูดใจบุญ
ดูบ้านผู้ใจบุญนะท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรเราเราเราไม่ต้องมองข้างหลังเรามองข้างหน้าอย่างเดียว
เออมองทางหน้า
เออ เออ
มองทางหน้า
ข้างหลังไม่เป็นไร
เออ
ทางหน้าบ้านกับหน้า คน
เออ
คนใจบุญ
โอเคครับผมก็มารับของในเอฟ
อยู่กันแบบพอเพียง
ซี
เศรษฐกิจพอเพียง
นี่นะครับผม
แบ่งปัน
คือเราก็ไม่ได้มีไม่ร่ำรวยอะไรมากเนาะ
เป็นแบบ แต่ว่าเสื้อผ้ามันคือสิ่งที่เรามัน
ใจ
อืม
เออ
มีเกินจำเป็นเราเลยยก
เออ
นั่นแหละ
คือคือที่แน่เรามีอยู่อย่างหนึ่ง
อ่า
เออมันก็ไม่ใช่
อ่า
มีน้ำมีน้ำใจ
อ่า
ประมาณนั้น
มีมีน้ำใจมีใจบุญ
อืม
เราไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายหรอกแต่เรามีใจที่จะ
เนี่ย
มอบให้คนอื่น
สิ่งที่เรามันมีเกินจำเป็นเรา
สิ่งที่เรามีเรามันเหลือใช้แล้วก็แบ่งให้คนอื่นบ้างนะ
ประมาณนั้น
ก็คือแบ่งปัน
อืม แบ่งปันน้ำใจ
เสื้อผ้าเนี่ยเราเก็บเอาไว้มันก็มันก็เดี๋ยวก็หนูแทะเดี๋ยวก็หนูกัดเดี๋ยวมันขาด
ใช่ ใช่นะครับผม
ให้ส่งต่อให้คนอื่นที่เขาใช้ได้เอาไปใช้ประโยชน์ดีกว่า
เออ เออ บางท่านบอกว่า โอ้ มันรวยรวยที่ไหนมันถึงให้คนนั้นให้คนนี้มันไม่ใช่นะ
ย้ำว่าพวกเราจะแจกนี่
ใช่ไม่ได้
ไม่
เราไม่มีใครรวยนะพี่
ใช่ผมก็ดูรองเท้าผมนี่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 
ดูรองเท้า
ฮะ
เออ นี่ นี่
อ๋อก็บอกว่า
แต่ผมไม่เป็น
อืม
พูดจริงแต่ผมใจผมใจผมใจผม
ใจมัน
มันมากกว่านี้อีก
ความคิดข่อยเด้
เออ
คันถ้าเฮารวยชาตินี่ข่อยตายทีมซื่อๆข่อยบ่ได้แจกดอก
เออ ไม่รวย ใช่
เนาะถ้าถ้ารวยเนาะ
จริงๆข่อยบ่ได้แจกดอก
การ อ่ะ
ถ้า
แต่เรามีพอแบ่งเราก็คือแบ่งได้อะนะ
การ การที่เราจะทำความดี
เออ
อืม
นะเราไม่จำเป็นต้องรวยเสมอไป
เออ
ใช่
แม่นครับ
เรามีใจ
การที่จะทำบุญไม่ไม่จำเป็นต้องรวยเสมอไป
ใช่
เออ
นี่ใส่เสื้อขาดแบบผมนี่ใครจะรู้ดู
เออ ใช่
ดู
แต่ว่าใจเราอ่ะนั่นเนาะ
มอบโอกาสให้ผมก่อนเลยดีไหมเนี่ย
มันอยู่ที่ใจเราอ่ะ ใจเรามันยังไงอ่ะ สุดยอดแล้วนะครับผม เอฟ ซี
เพราะฉะนั้น
ใจเรามันมันกว้างขวาง
อย่าให้เซ็กซี่นะ
ใช่
โอเคครับผม
ใจ
นะครับผม
เอกกี้ซียูก็ขอบคุณนะครับ
มันกว้างขวาง
ครับผมครับก็รออนะครับรออสวัสดีครับ